สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ สภาพใดก็ไปโลดพี่น้องเบิ่ง
อัดคลิปหรือวิดีโอนะพ่อ ไลฟ์
วิดี พี่น้องครับอะ ตีการยาง ตีกันยางครับ คือมีจริงก็สิขึ้นห้านครับ ฝนรินมาเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่ล่ะ เมื่อสักครู่ใหญ่ๆ
หมื่น ปล่อยไง
เอาคือบ่ยืนนั่นนั่นให้เพิ่นคือฟ้าวยางมาเพิ่นบ่อุ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เจ๊มาเจ๊
เอาไปครับคู่กันบ่คันบ่คู่ก็บอกมาจักคน
ที่ประดับ
10ทั้งประดับทั้งจอล่ะเอามาให้เขาเจ้าอีกให้มันครบกัน
จากคนน่ะ
มีฟ้าเหลี่ยมพี่น้องครับมีฟ้าเหลี่ยม ตีกันยาง มาเอามาเอาคันบ่พอก็สิได้เอาไปให้อีก
ของเขา14 เอาที่บอกเอาสปอนเซอร์ดอกกินแล้วเซอร์
ฝนมาตกพาครับผมคันบ่พอก็จังสิเอามาอีก ขาดผู้ใดบ่ทันได้ ฝนรินเมื่อสักครู่นี่พี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้วล่ะเริ่มเซาแล้วเริ่มเซาแล้ว เราก็ได้ลงเฮ็ดงานต่อครับ มาเอาเด้อมาเอาเด้อเสียด เสียด เอามาเอามาเอา เออทั้งจอทั้งหยังนำกันนั่นล่ะ
ลงมาเอาตีครับ
ทั้งประดับทั้งจอทั้งหยังล่ะไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ให้เพิ่นนะครับ ฝนตกเมื่อสักครู่ใหญ่หนึ่งนี่ครับ ตกก็บ่ได้ตกแห้งดอกตกพอหนหวยนี่
บ่ายสาม
ตกพอเหนียวเหนียวนี่ เออพี่น้องอย่าลืมครับฝากมาให้แรงเชียร์แรงใจได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ เออตกพอหนหวย ตกพอเมียกเมียกพอเป็นยางนี่ ตอนนี้เช้าแล้วครับท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว ฟ้าวมาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆพี่น้องครับมื้อแลงโดนๆจะได้มาเทื่อหนึ่งมื้อนี้มื้อสุดท้ายของคิว ทัวร์นี้นะยายโฮมเนาะ เออ ทัวร์กทมรอบนี้ ร้าน LG เด้อพี่น้องเด้อร้าน LG ครับร้าน LG นี่ครับ นี่คือถนนครับถนนหลัก ถนนหลักครับที่จะทางที่จะไปโรงงาน LG ครับ ผมว่าถึงกับจื้นได้พี่น้อง ตกพอซุ่มๆนี่ล่ะ ตอนนี้ฝนเซาฝนซาแล้วครับ
มือรถไปพูดติด เด้อหาปลากันเด้อยกเจละจอเด้อเมื่อเนี่ย
จอวันหนึ่งก็ได้เอาขึ้นไปแล้วได้ขนลง เพราะว่าย่านล้มมาปรากฏว่า พูนมันสากไปทางใส่ก็ทางบ่อวินติ
เอาคนสองเที่ยวไหม
ฮะ เออ
ไอ้นี่มันสองแรงบอกคนสองเที่ยวนี่
ปามนาดตัวผู้ดูแลไปนะ ขนขึ้นขนลงสองเทือแล้ว โอ้ยเบิ่ง ปลาเต็มแล้วเห็ดปุ่นพี่น้องเอา อึด นี่จังของแท้เอาดึง เลี้ยงดึงนี่ว่าต้องห่วงปลาเต็มข่อย นี่ท้องฟ้ามื้อนี้ครับฝนกายฝนเลยไปแล้ว บ่กล้าตกอีกดอกตี
ผู้ใดรักปืนล่ะ
จากทรงอีมาเลือดถึดเท่าครับ
ผู้ใดรักปืนล่ะ อยู่ไส ประกันปืนอันหัว เอออยู่ไส
อันนี้น้องมารับจอบตอนอันนี้น้อง มารับจอบติ
มาหาเช่าโฮมซื่อๆครับ
เออเดี๋ยวให้ฟังแม่งอยู่
โอ้บ้าวตุ้ยนี่ย่างอยู่เบิดมื้อเล่นบ่มื้อนี้ได้รับไปนอนบ่นี่
เดี๋ยวรถทัวร์หน่อยนิดนึง
เอ้
รถทัวร์หน่อยนิดนึง อ้าว
ไม่ยังอ่ะ บ่อยากให้ดอกคนบักหลาย คนหมดประเทศฮะ
พ่อเช็คนี้ไป ฝนอีกยุบเลย นี่มา เข้าดีเนี่ย แต่เราไม่กลัวนะ
ไม่เป็นไรมัน
ไม่มีคนมา
เออ
ที่เจ้าซ้อมคืออย่างสองคือ ชิว
<laughs> สิแล้ว นั่นล่ะอย่าให้แดนเซอร์เขาเจิมเขาต้องเจิมก่อนเขา เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตนั่นว่าล่ะเขาต้องร้องก่อนว่าการล่ม ว่าเป็นหยังเราหนึ่งซ้อมล่มไม่ซื้อ
บ่เหลือครับ
อะ ซ้อมล่มซื่อๆดอก เป็นการซ้อมล่ม เบิ่งในพี่น้องหมื่นนี่
ขอยาคนท่าไปเนี่ย
ได้ขึ้นรอบนึงแล้วถ้าเศร้า ก็แล้วขึ้นแล้วก็ได้บดลงยันล้ม เพราะว่าทรงที่น่ากลัวซะเหลือเกิน ตอนมาแรกๆ ฮะ <laughs> น้ำหนักกันวะ เออ ถ้าเบิ่งคู่นี้พี่น้องมาลุ้นคู่นี้ป่ะเนี่ย
บ่มีบอดครับบ่มีบอดประยุทธ์
นะ
บ่มีบอดครับ
เออ มันเหมือนแต่แล้วฝนตกเพราะเมียกๆเลยเนาะ เอาเขาต้องซ้อมก่อนเขาตัวเพื่อความปลอดภัยมันสินั่นซ้ำใดสันตนะ ใครดอกได้สตั๊ดแมนมือโปรอยู่ อ่ะ เริ่มลงมือแล้วพี่น้องครับฝน เสาทองฟ้าแจ่มแล้วครับ ท้องฟ้าแจ่มแล้ว เดี๋ยวก็เศร้าแล้วพี่น้องยังมีเสียงฟ้าห้องอยู่แต่ว่าก็สิเศร้าแล้ว เอาคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง